ใคร
น้องฟองอุลตร้าแมนสวยไหม
ลูกชายล่ะลูก
ฮะ
ลูกชาย
ใส่แล้วหล่อเนาะพอเนาะอุลตร้าแมนอะ
อืม อืมอืม
แม่ไปไหนต้องใส่ชุด
อืม
สีขาวซะเลยที่เราซื้อมา
อืม อืมอืม อะไรล่ะ อะไร อืมอืม ฮะไอออนไม่คุยกับหนูคุยไม่รู้เรื่อง ใช่ไหมล่ะ อืม อืม ใช่ไหม กี้ อู อู <laughs> ใครวะ ใคร ใครเลยกันเนี่ย ใครล่ะ ฮะ น้อง น้อง อืมอืม <laughs> น้องฟอง ใช่ไหม ใช่น้องฟองไหม ใช่ปะล่ะ อ่า อูหู อู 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 ใคร ใคร ลูกชายอือโอ้โห ทำไม เป็นไร เป็นไร เก่งอีกแล้ว เก่งอีกแล้ว เก่งทำไม เก่งทำไม เก่งให้ยืน เก่งให้ยืน ใครวะ ใคร ใคร อ่ะ คือ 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 เก่งให้ยืนสัตว์